โอ้ นี่อยากจะเก็บเลยมันสวยเหลือเกิน
เหยียบแล้วเธอ
เคยกินกันมาเนาะค่ะแบบต้นโดไม่รู้ล้มค่ะ ก็หลุบหัวใจค่ะ
อืม ไข่งูจงอางเปล่าตรงนั้น
รอดเหรอมันไม่มีรังไม่มีอะไรเลยนะเห็ด เห็ดทำพ่าน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ฟังธรรมว่าสิพาไปเก็บเห็ดเด้อค่ะมาลุ้นไปน้ำกันค่ะว่ามื้อนี้แม่ฟังธรรมสิได้บ่ค่ะ ดอกแรกค่ะ แม่ฟังธรรมหัวตาเขาป่าเด้อค่ะเสียงรถก็ดังเสียงคนก็หลายคนที่มาก่อนเขาก็ออกจากป่าละค่ะ เออเออ เล็กนะคะมันดอกไม่ใหญ่ อืมมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย นี่ค่ะนี่ ดอกน้อยๆค่ะดอกใหญ่ นี่ หัวตะพอดอกใหญ่ดอกแรกค่ะ ดอกเล็ก
อ๋อเหรอ
เคยกินกันมาเนาะค่ะแบบนี้ มันโลนเนาะค่ะมันอยู่นี่ อันนี้คือโลนมาจากต้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ บักแต่ปลานี่ บนต้น แม่ฟังธรรมก็อยู่ใต้ต้นบักแต่ ใส่ตะกร้าค่ะ ตะกร้าวางไว้ตรงนี้ ต้นน้ำพร้อมค่ะนี่ต้นน้ำ ต้นน้ำ คือต้น ต้นยังบ่หูเด้อค่ะ ไหนป้า แค่นี้พอไหมเนี่ย นี่ค่ะ ใหญ่ซ้ำนี่กับแขวหักหมดขึ้นแล้วล่ะค่ะ เก็บอีกสักหน่อยสิ ก็เห็นมีดแม่ไหม
อืม
นี่มันแก่แล้วแก่แล้วไม่ต้องเอา
อ้าว
อืมนี่นี่
อืม
น่าจะเห็ดอันนี้นี่มันเหมือนมันโดนฝนไม่เอาหรอก แต่จริงๆมันก็สวยอยู่
อ๋อ
เก็บเห็ดเน่าๆนี่เอาไปเอาไปปลูก แต่อันนี้เอาไปกินได้นี่เดี๋ยวนี่ไปนี่ค่ะนี่นี่นี่
อ้าว มีหลายดอกอยู่
นี่ค่ะ
มีกระดอกนึงอุ้ยนู่นอีกดอกนึง เงาโน้นอ่ะ
ไม่ได้ไปนี่ นี่นี่ดอกนึงค่ะนี่ ปึ๊บนั่น ถ้ามันสวยเราก็อืมนะถ้ามันไม่สวยเราก็ไปไว้ทำพันธุ์นี่นะ นี่ดอกเล็ก จิตจิต เอาถุงมาเร็วถุงมานี่ค่ะดอกหนึ่ง นี่ค่ะ แต่ดอกเล็กๆนะ อุ้ยดอกเล็กก็มีอ่ะ นี่ ดอกเล็กก็มีดอก เห็ดอันนี้กินไม่ได้ค่ะแต่มันงามดีเนาะค่ะเนาะ
เอาเหยียบแล้วเธอ พอไม่ต้องเข้ามา มันไปตีนเหยียบเลย
คนแม่ฟังธรรมจะพาดูนี่ ต้นโดไม่รู้ล้มค่ะ นี่ค่ะนี่มันจะเกิดขึ้นเยอะเลยนี่ มีเม็ดด้วยนะคะนี่เม็ดก็มีนี่เห็ดขี้เถ้าค่ะอันนี้ เราไม่เอาขามันหรอกมันมีขี้ดินนะเอาแค่นี้ก็พอนี่ เห็ดขี้เถ้า สงสัยเป็นห้างบึงมั้งนี่เห็นปะ เห็นปะแปลนแปลนนี่แปลนเลยเห็นปะ
อืมมีใย อืม
แตกค่ะทุกคนนี่ค่ะ จริงๆเขาจะดอกใหญ่นะนี่ไงดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนี่ค่ะดอกหนึ่ง นู่นค่ะดอกหนึ่งนู่นค่ะดอกหนึ่งนู่นนู่นนู่น เห็นไหมหลายดอกเลยค่ะ หอมอ่ะ มันหอม หอมนะ นะคะ เพิ่งจะออกดอกแข็งโป๊กเลย เห็นบ่ค่ะเนี่ยเห็นบ่ อย่างนี้คือเห็ดดินโอ้ดอกน้อยๆดอกไม่ใหญ่อันนี้ไม่เอาอันนี้ นี่ไปทำพันธุ์อ่ะ เอาไปแต่มันก็แข็งอยู่นะแข็ง อันไหนไม่สวยเราก็ ไปทำพันธุ์ เห็ดลิ้นจือค่ะ เหนียวดี ได้ไหม กินไม่ได้มันแข็ง
เหรอนั่นเหรอ
นี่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 
นั่นน่ะอะไรน่ะ
เออเหมือนกันเหมือนกันแต่ดูนี้สิได้ไหม
กลมๆนี่ใช่ไหม
เออนี่ นี่ได้นี่
อืม
นี่เห็ดหำพานนี่
อ๋อ
เห็ดหำพรานนี่นี่นี่
อืม อ๋อมันกลมๆใช่ไหม
ใช้นิ่มๆแต่อันนี้ไม่ได้เออ
อืม โอ้ยเหยียบแล้วเธอ
อันนี้ไม่ได้อันนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ย คนดินหรอกไป นี่นะพ่อ อุ้ยนี่มาเบิ้งค่ะ คนมาดูค่ะนี่ ดูเลยนี่ เห็นบ่ค่ะนี่ นี่
อืม
เห็ด เห็ดหำพาน เห็ดหำพาน มันเป็นจะอยู่เป็นพวกมันนะถ้าเจอมันก็จะเจอเนาะ อยู่ใต้ดินก็มีนะนี่ เห็นไหม หยุดไว้ หยุดไว้นะ ไป อุ้ยมันมันนิ่มมันเนาะ นิ่มแล้ว เอาไปทำพันธุ์นะ นี้มันโดนแบบว่ามันเหมือนโดนน้ำอ่ะ มันโดนน้ำ ทำพันธุ์นะ นี่เห็ดเกียร์ค่ะ นี่เห็ดเกียร์ค่ะนี่ เห็ดเกียร์ นี่บ่ค่อยงามเนาะ บ่ค่อยงาม
บ่ต้องเอาก็ได้บ่ต้องเอาก็ได้เธอ
นี่เห็ดเกียร์ มันก็เหลือตาเขาอย่างนี้แหละไม่งั้นก็คงไม่มาถึงเราหรอกเพราะเขาเก็บกันวันหนึ่งแค่แต่ยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่เห็ดละโงกเหลืองค่ะเห็ดละโงกเหลือง มันดอกน้อยดอกเล็กๆ มาเราจะมาอัปเดต สิมาให้เบิ้งกระตาด้วยค่ะ
ว้าว
นี่ อันนี้กินได้กินบ่ได้หมูคือกันค่ะเก็บเก็บไว้ก่อนค่ะนี่ตัวนี้ จะกินได้กินบ่ได้ผู้ดอกดำๆนี่ค่ะ ไป เราไปเดินกันต่อ ไป เห็นบ่ค่ะมันคือมันคือไข่ของยังค่ะทุกคนนี่ หรือว่ามันมีตัวอะไรมาขโมยไข่เนี่ย
เฮ้ยเธอ
อะไรอ่ะ
ไข่งูจงอางเปล่าตรงนั้นมีรูอ่ะ
ไม่ใช่ แม่คิดว่าคงเป็นนก เป็นไข่ของนกกาเหว่าอือที่มันเขี่ยทิ้งอ่ะ
รังนกเหรอ เหรอ
อืม
ดูสิ
เนี่ยตรงนั้นใบหนึ่งใช่ไหมเนี่ยแต่มันอย่างนี้มันจะรอดเหรอมันไม่มีรังไม่มีอะไรเลยนะ
อ๋อรอยมันแตกเหรอ
ไม่ไม่แตกไม่เป็นไรเลย
หนูใบใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่ อย่างเงี้ยตัวใหญ่มาก แล้ว
วางไว้ที่เดิมนะแม่อย่าอย่าเอาเขาไปเลย
ฮะ มันเน่าแล้วดูสิ มันอยู่อย่างเงี้ย
วางไว้นี่แหละวางไว้นี่
หรอ
อืม
มันเหมือนไข่ของนกแบบว่า อย่างนี้ยังไงเขาก็ไม่รอดนะแม่ว่า ไว้นี่หรอ
อืมไว้ที่เดิมนั่นแหละ
ไว้นี่หรอเนาะ อืม อืม
ไข่ลูกใหญ่แล้วระแวงนะ
เห็ดเพิง เห็ดเพิง นี่ค่ะดอกน้อยๆดอกนี้แม่ฟังธรรมแมวนะคะปิดไว้เลยค่ะ โอ้ยเพิงหางนกยุง ให้ปอเฟอร์เป็นคนเก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดดินเห็ดละมั้ง
แล้วเห็ดไข่
หอมหอมมากเลยกลิ่นมันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวเลยแหละ แต่ว่ามันแก่แล้ว คนมาถึงจริงๆมันเน่าอ่ะ เนี่ยมันขึ้นเป็นป่าจริง เห็ดไข่เท่าแล้วจริงๆนะ นี่ค่ะมันเถา นี่ค่ะ นู่นค่ะมีหลายดอกเลยนี่ค่ะนี่สองดอกค่ะนี่ นี่สองดอกค่ะ อันนี้อีกสามดอกค่ะนี่ นี่หนึ่งดอกนี่สองดอกนี่สามดอก นี่สี่ดอกค่ะนี่ห้าดอกนี่หกดอกค่ะ มีหกดอกเลยค่ะ แม่ฟังธรรมสเก็บให้เบิ้งได้ป่ะเนี่ย ค่ะอึ๊บนี่ อึ๊บ โอ้โหกำลังขึ้นก็มีน่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังขึ้นแตกขึ้นแม่ฟังธรรมเบาเลยค่ะมันหน่อยปวดพวกนี้ โอ้ นี่เราจะเก็บเลยมันสวยเหลือเกิน โอ้ นี่ค่ะ
ดอกใหญ่เลยเนาะ
อืม นี่คือเจ้าเก็บมีแต่แบบนี้ทั้งนั้น ว่ามีดอกเดียวนี่แหละมั้ง นี่นี่นี่มาอีกนี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังงามเลยค่ะ นี่ค่ะนี่ นี่สองดอกนี่ เอาดอกนี้ก่อนนะเอาดอกไหนดีดอกนี้นะ นี่อีก ตรงนี้อีก อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ
โดนแมงกินแล้วใช่ไหม
โดน ข้างหลังเป็นเพิงนี่คือกินได้ทุกชนิดค่ะขอให้เป็นเพิงกินได้เบิดเบื้องข้างหลังเลยค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ค่ะ ตัดเลยชึบ แอะ ค่ะ เห็ดเพิงค่ะนี่ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะฮึบนี่ เราก็จะตัดขาเขาไว้นะคะ นี่ค่ะ เอาตะดอกไปอึ๊บ กินได้วะเห็ดคอเห็ดแค่นี่ อืมฟังเสียงให้ฟังเสียงนั่นไงเห็ดเพิ่มดอกนึงเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมจะไปเก็บไหม
อืม
เดินข้ามมาไม่เห็นใช่ไหมล่ะ
เขาขู่เราใช่ไหมแบบนี้
อืมเขาเห็นศัตรูที่ใหญ่กว่าเนี่ยน่าจะไปเก็บ คือว่ามีเป็นมือธรรมดาไปสิมีเป็นมือเดียวนี่ มีเห็ดเพิง ปากทางอ่ะสิมีเห็ดเพิงเนี่ย ปากทางอ่ะสิมีเห็ดเพิงน้ำมันอ่ะ
มันเบิ่งยากเพราะมันใบใหม่มันสีใกล้เคียงกันเลยแม่นบ่ล่ะ
อืม สีอืม สีที่เป็นไง ใบเฟิร์นรูปหัวใจค่ะ
อืม
ขึ้นตามธรรมชาติเห็นบ่เอาใบนี่ไปเสียบอะเกิด
บ่
ใช่ เนี่ย อันนี้แก่แล้ว นี่ค่ะ แข็งดีจัง สิได้กินแต่เห็ดดินนี่ละเฮาเอ้า พอแต่เห็ดบานๆคันไม่อยากพอเห็ดบานต้องมาช่วงเช้าเด้
ดอกน้อยพ่อเจออีก
ธรรมดาแหละ นี่ค่ะดอกนี้งามค่ะ เลยนะพี่น้อง มาอัปเดตกระตาไหม ป่ะ ดอกนี้ตะมูตะมีนะฮัก นี่ค่ะ นี่จ้าผลงานของเฮามื้อนี้ ได้แล้ว ได้สองถาดค่ะปึ๊บ ได้อันนี้ปึ๊บ นี่แม่ฟังธรรมจะไปปลูกด้วยค่ะ มันไม่ค่อยสวย เอาไปปลูก อันนี้ได้แบบมะเดื่อมาพร้อมค่ะ นี่ค่ะ แม่ฟังธรรมเก็บ เห็ดอันนี้มาพร้อม เห็ดหลินจือค่ะ อื้อหือ นี่มันช้ำแล้วอ่ะ นี่มันดอกไงหลายแล้วค่ะช้ำ ช้ำหมดเลย นี่เป็นบักแต้ก็มีเห็ดบักแต้ ค่ะทุกคนนี่ก็ได้เวลาแล้วเนาะค่ะ หลังจากที่ไปเก็บเห็ดมาเมิดมือเมิดเว้นมื้อนี้แม่ฟังธรรมก็สิเอามาแกงกินแลงเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ